อายุณน็อตร้อยล้านเดอะสเปเชียลสร้างงานสร้างอาชีพขอเป็นสื่อกลางให้กับคนที่อยากมีอาชีพที่2เพราะสถานการณ์โควิดทําให้เรารู้ว่ายุคนี้อาชีพเดียวไม่เพียงพอทุกคนต้องกล้าที่จะลุกขึ้นเปลี่ยนแปลงและก้าวข้ามขีดจํากัดของตัวเองเพื่อก้าวไปสู่ความสําเร็จวันนี้คุณน็อตได้รับภารกิจพิเศษในการพาทุกคนมาหาคําตอบเกี่ยวกับแวดวงของธุรกิจเครือข่ายธุรกิจที่หลายๆคนสงสัยว่าทําแล้วจะประสบความสําเร็จจริงหรือไม่ และคุณก้องมีความเกี่ยวข้องอะไรกับธุรกิจเครือข่ายแพลตฟอร์มออนไลน์อินดีมเทปนี้มีคําตอบครับสมัุกธุรกิจนะฮะมันก็มีคนที่สําเร็จมันมีคนที่ไม่สําเร็จเปลี่ยนที่ซื้อที่กินที่ใช้แล้วสามารถที่จะสร้างรายได้ได้อินดีมคือแพลตฟอร์มสำหรับคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจ SME เจ้าของโอทอปลงทุนแค่หลักพันบาท สวัสดีครับอายุน้อยร้านช่วง The s p e c i a l e p i s o d e นะครับวันนี้ผมมาทำหน้าที่พิธีกรแล้วก็ทำหน้าที่ตัวแทนคนกลางในการสัมภาษณ์ธุรกิจเครือข่ายหรือธุรกิจ MLM นะครับซึ่งหลายๆคนผมเชื่อว่ามีความคิดในแง่ลบก,กับธุรกิจนี้อยู่นะครับว่าหลอกลวงหรือเปล่าทำล้วสำเร็จจริงหรือไม่นะครับวันนี้เราจะมีคำตอบให้ครับ สวัสดีครับคุณก้องครับสวัสดีครับคุณโอมครับวันนี้นะครับต้องขออนุญาตคุณก้องนะครับทำหน้าที่พิธีกรแทนนะครับผมซึ่งคุณก้องเองนะครับเราก็รู้จักกันในนามเจ้าของบริษัทมัชลูมนะครับคุณก้องเองก็มีธุรกิจมากมายหลากหลายเหลือเกินนะครับทำไมถึงมานั่งตําแหน่งประธานของบริษัทอินดีมครับก่อนอื่นก็ต้องก็ต้องขอขอโทษนะฮะเพื่อนๆหลายๆคนขอโทษแฟนๆหลายๆคนนะที่อาจทําให้คนหลายคนไม่สบายใจเพราะว่าผมมาทําอินดีมก็ต้องขอบคุณด้วยส่งรูปผมมาให้ดูด้วยว่าจริงๆว่าก้องกับถูกแอบอ้าง ก็ตอนนี้ก็เป็นประธานของบริษัทอ e ินดีมฮะสิ่งหนึ่งที่ผมสนใจก็ผมรึกว่าธุรกิจนี้มันน่าสนใจเพราะอยู่ในเมืองไทยมา40กว่าปีแล้วก็มีคนที่อยู่ในธุรกิจเครือข่ายเนี่ยประมาณ11ล้านคนแล้วก็แอคทีฟเนี่ยหลายล้านคนจริงๆมีบริษัทนะฮะที่อยู่ในธุรกิจนี้มูลค่า7 9 0 0 0ล้านบาท แล้วมีบริษัทเนี่ยเคลื่อนไหวอยู่ประมาณแค่400บริษัทเท่านั้นเองผมก็ทำเกี่ยวกับ s m e มาเป็น10ปีก็คือว่าสิ่งนึงที่อยากทำก็คือว่าอยากให้คนมีหลายๆอาชีพอยากให้มีหลายๆรายได้แล้วก็จุดเริ่มต้นของอินดีมเราเริ่มต้นว่าเราอยากจะเป็นแพลตฟอร์มที่ดีแพลตฟอร์มหนึ่งในการที่จะรวมของคนที่มีสินค้าหรือคนที่เป็นโอท็อปอยากจะมีช่องทางการกระจายสินค้าคคแล้วก็รวมกับคนที่อยากจะมีรายได้อยากจะมีอาชีพพิเศษ มารวมู่ที่อินดีนี่คือเป้าหมายแล้ววันแรกเนี่ยเราก็เริ่มใช้ดิจิตอลแพลตฟอร์มเราใช้เทคโนโลยีเข้ามาตั้งแต่วันแรกเลยทุกคนสามารถทําที่ไหนเวลาใดก็ได้ในทุกๆสถานการณ์อันนี้คือสิ่งที่เป้าหมายที่อยากจะให้อินดีเป็นแบรนด์ที่คนไทยภูมิใจครับครับผมผมเชื่อว่าหลายๆคนคงเคยผ่านธุรกิจเครือข่ายกันมาเยอะผมเองก็เป็นคนหนึ่งนะที่ถูกชักชวนจากเพื่อนนี่แหละให้มาทําธุรกิจเครือข่ายหลากหลายแบรนด์หลากหลายยี่ห้อแล้วเกินแต่สุดท้ายเนี่ยก็ไปไม่รอดจนทําให้เกิดอคติในใจว่าเอ๊ะธุรกิจเครือข่ายมันหหลลลออกงรืป่า ให้เราเสียเงินไปแล้วเราไม่ได้อะไรกลับคืนมาเลยแต่คนที่ชักชวนเราเนี่ยกลับได้เงินมากมายมหาศาลแล้วก็มาหลอกลวงว่าทําอย่างนั้นทําอย่างนี้เราจะประสบความสําเร็จคุณอมมีความคิดในด้านนี้อย่างไรบ้างครับในธุรกิจเครือข่ายเนี่ยมันเป็นธุรกิจที่ได้รับการยอมรับว่าเป็นอาชีพที่ดีมากๆในต่างประเทศแล้วก็มีคนไทยหลายๆคนที่อยากจะปรับ นำเอาโมเดลของธุรกิจเครือข่ายเนี่ยไปปรับเพื่อหาผลประโยชน์เข้ากับตัวเองนะครับหรือว่าเอาเขาอาจจะอยู่ในบริษัทที่ดีแต่ตัวเขาเนี่ยอาจจะอยากได้มากกว่าที่อยากจะช่วยให้คนสําเร็จแต่มันก็จะมีจํานวนกลุ่มคนจํานวนหนึ่งที่เยอะพอสมควรครับที่ทําธุรกิจนี้แล้วก็ประสบความสําเร็จแล้วก็ทําเป็นอาชีพที่เป็นกระเป๋าหลักทางที่1ทั้งทางที่สองทางที่3ของครอบครัวแล้วก็เขาสามารถที่จะช่วยสร้างให้คนเนี่ย ประสบความสาเร็จหรือมีรายได้กระเป๋าที่2ที่ดีเยอะแยะมากมายได้เหมือนกันแต่สุดท้ายแล้วแน่นอนว่าคนที่มีคติก็ยังมีคติอยู่นะบางคนเขาเอาไปเปรียบเทียบกับการทาธุรกิจเครือข่ายแบบนี้ว่าเป็นแชร์ลูกโซ่หลอกลวงเงินต่างๆนานาเนี่ยเรามีความคิดด้านนี้อย่างไรบ้างครับก็จริงๆแล้วเอาง่ายๆหลักการในการเขาเรียกว่าคัดแยกแล้วกันนะครับก็คือว่าคำว่าแชร์ลูกโซ่กับธุรกิจเครือข่ายในใ่ช้ลูกโซ่แน่นอนว่าเป็นธุรกิจที่1นึ่ผิดกฎหมายนะครับไม่ได้รับอนุญาตนะครับตามตามใบคบอย่างที่สสินค้าก็ ไม่มีนะครับหรือถ้ามีก็ไม่ได้รับออยอนะครับแต่ธุรกิจเครือข่ายเนี่ยก่อนที่เราจะทําเราต้องไปยื่นขออนุญาตครับจากหน่วยงานของสบก่อนนะครับแล้วเราก็ค่อยเข้าไปปรึกษากับเขาว่าการทําธุรกิจโมเดลแบบนี้แพลตฟอร์มแบบนี้การทรําธุรกิจแผนการตลาดแบบนี้าทางสบอ,อนุญาตเราถูกต้องหรือเปล่า ผมว่าช่วงนี้หลายๆคนคงคิดหาธุรกิจเสริมแล้วล่ะเพราะรว่าแน่นอนว่าในที่เราเกิดวิกฤตโควิดแบบนี้มีอาชีพเดียวไม่พอแน่นอนอยากจะมีอาชีพเสริมที่ทําอย่างไรเนี่ยหนึ่งไม่ต้องลงทุนมากแล้วก็ได้ผลตอบแทนกลับมาที่สามารถเลี้ยงดูตัวเองได้อาจจะไม่ได้ร่ารวยอะไรหรืออาจจะถ้าขยันหน่อยก็ร่ารวยไปเลยแต่ถ้าเกิดว่าทาอย่างสม่าเสมอเนี่ยก็สามารถจะเลี้ยงดูตัวเองได้ในช่วงวิกฤตแบบนี้เอางี้ขอเวลาไปนั่งคุยลึกๆได้ไหมว่าอินดี้มันแต,ตกต่างกับธุรกิจเครือข่ายอย่างอื่น่างไรบ้างไม่รอกคน คุณนี่ยไม่หลอกผมนะไม่หลอกกันนะไม่หลอกกันนะไม่ได้หลอกไปเปิดสมาชิกใช่ไหมไม่มีครับผมไม่หลอกนะหนูไม่หลอกครับไม่หลอกนะไม่หลอกงั้นไม่คุยยาะเยาะเลยนะไปเลยครับผมเอาล่ะครับคุณก้องคุณโอมครับมีเวลาให้ผมใช่ไหมวันนี้ พเพราะจริงๆผมเองก็เป็นคนหนึ่งนะที่มีทัศนคติเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจเครือข่ายที่ไม่ค่อยดีครับผมเ<ม>พราะว่าผ่านการถูกชักชวนมาเยอะแล้วก็เสียเงินกับตรงนี้ไปเยอะพอสมควรมือนกันก่ <ật> กอนอื่นเลยอยากจะรู้จักธุรกิจเครือข่ายจริงๆเลยว่ารูปแบบของธุรกิจเครือข่ายจริงๆมันเป็นอย่างไงครับรูปแบบธุรกิจเครือข่ายจริงๆแล้วเนี่ยมันก็คือการแค่เปลี่ยนที่ซื้อที่กินที่ใช้ นะครับโดยปกติแล้วเราเดินเข้าไปซื้อของตามซูเป,ปอร์มาร์เก็ตตามอะไรต่างๆนานาเราแป่งฟาร์น้ำาสาผมหรือบางคนตอนนี้มันก็จะมีตลาดเพิ่มเติมเป็นตลาดของพวกอาหารเสริมหรือสกินแคร์ที่เราเราจำเป็นต้องใช้มากขึ้นซื้อของเหล่านี้ผ่านช่องทางปกติเราไม่เคยได้ะไรคืนยกเว้นเงินทอนใช่ครับแต่ว่าวันนี้ถ้าเกิดว่าเป็นแพลตฟรอร์มของ MLM ธุรก,กิจครอข่ายก็คือว่าเปลี่ยนที่ซื้อที่กินที่ใช้แล้วสามารถที่จะสร้างรายได้ได้ อย่างแรกอย่างที่2ถ้าเกิดสามารถรวบรวมกลุ่มผู้บริภโภคเหล่านี้เข้ามาได้นะครับเราก็จะมีมีรายได้เพิ่มเติมเข้าไปหรือว่าจริงๆแล้วสินค้าที่เราใช้ในเชลล์ที่เราซืซูเปอร์มาร์เก็ตส่วนใหญ่เนี่ยฮะสี่สิบห้าสิบหกสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยเป็นค่าการตลาดราคาดิสพิวชั่นหลักการก็คือว่าเราเอาสิ่งสิ่งเนี้ยมาให้กับสมาชิกดีกว่าที่จะให้เป็นค่าโฆษณาหรือค่าดิสพิวชั่นก็คือว่าเป็นเหมือนสหกรณ์ เป็นเหมือนแพลตฟอร์มเป็นทูดรวมของการกระจายรายได้เข้าสู่สมาชิกนี่คือว่าเราก็เป็นแพลตฟอร์มที่มีระหว่างคนที่อยากเอาสินค้ามาขายกับคนที่อยากทําธุรกิจทีนี้มันมีบริษัทหลากหลายที่ทำเอ็มเอ็มที่คุณต้องบอกมี4500บริษัทมีคนเข้ามาเกี่ยวข้องกับธุรกิจนี้เป็น1ิบล้านคนอินดีมันแตกต่างจากบริษัท m MM อ็อื่นอย่างไรบ้างครับผมในธุรกิจเครือข่ายทั่วไปการที่จะทํารายได้กับบริษัทนั้นๆจะต้องซื้อสินค้าของบริษัทนั้นๆแต่ทีนี้เนี่ย ที่คนซื้อได้ได้อะไรครับก็อาจจะได้เป็นแคชแบ็กกลับไปนะครับส่วนตัวถ้าใครซื้อคนนั้นได้ยิ่งซื้อมากยิ่งได้มากแต่มันสามารถไปได้ไกลกว่านั้นก็คือว่าในอินดีมเนี่ยสมมุติตัวตัวเราเราซื้อเราได้เราไปรวบรวมคนที่ซื้อของพวกนี้อยู่แล้วเข้ามาอยู่ในองค์กรของเราอยู่ในทีมของเราเขาซื้อเราก็ได้ส่วนส่วนส่วนต่างของค่าการตลาดกลับไปด้วยคนซื้อก็ได้ด้วยส่วนใหญ่ของ MM m ็ก็จะเป็นแบบนี้โดยเฉพาะอินดีมคืออินดีมถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเป็น สําหรับคนที่อยากจะขายของคือคนที่มีธุรกิจคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจ s m e เจ้าของโอทอปอย่างาธุรกิจเนี่ยมีช่องทางกระจายสินค้ามันจะมีสักกี่ที่นะฮะที่เวลาเราลงทุนเนี่ยลงทุนแค่หลักพันบาทหรือตอนช่วงนี้ไม่ต้องลงทุนเลยแล้วก็มีคนมาสอนมีคนมาทำมีคนสําเร็จอยู่แล้วแล้วก็มาคอยบอกมาคอยโค้ชปัจจุบันอินดีมีสมาชิกทั้งหมดกี่คนเจ็ดหมื่นครับแอคทีฟเจ็ดหมื่นเจ็ดหมื่นคนคมีคู่ค้าต่างๆสินค,ค้าต่างๆที่อยู่ในอินดีีเยอะขนาดไหน ครอบคุพพมพอไหมสำหรับว่าชีวิตคนหนึ่งจะไม่ต้องซื้อของที่อื่นมาซื้ออินดี้มมีเยอะมากครับแล้วก็จะมีมากขึ้นเรื่อยๆในในปี2ปีข้างหน้านี้ด้วยก็ไล่ตั้งแต่แบบสกินแคร์อาหารเสริมยาสีฟันไปจนถึงน้ําพริกเผาก็มีในมุมมองว่าด้วยความสําเร็จนั้นทัศนคติมีความสําคัญเทียบเท่าได้กับความสามารถวอเตอร์วาสกอตคนที่อยากจะทําธุรกิจอยากมีอาชีพเสริมมาทํากับอินดีเนี่ย ถามจริงๆเคยมีคนสําเร็จจริงๆไหมเคยมาเพราะว่าเราจะเห็นภาพแบบเอาตรงๆนะที่ผ่านมาคนทําธุรกิจเครือข่ายเนี่ยก็จะแบบขับรถสปอร์ตไปถ่ายรูปที่เมืองนอกใช้ของแพงๆอะไรเงี้ยมันสําเร็จจริงๆหรือเปล่าก <า S 1> ับธุรกิจก็ยืนยันครับว่ามีคนสําเร็จจริงอันนี้คือทั้งในอินดีมแล้วก็หลายๆบริษัทด้วยนะครับนี่ <า S 1> นแต่ว่าก็หลายคนแล้วแต่เขาจะ รีเซนต์แบบไหนแต่ของธุรกิจอินดีมเราจะเป็นบริษัทที่ชอบคุยอะไรแบบตรงไปตรงมานะครับแล้วเราก็เกิดขึ้นมาจากการที่คนสําเร็จของเราเนี่ยเคยเป็นหนี้กันมาเยอะมาก<ฮ>นะครับตอนนี้ความสําเร็จของเขาก็คือเขาปลดหนี้ได้ไภายในระยะเวลาอันสั้นหลายคนมา,มากๆนะครับตัวอย่างก็มีอหน,นี้4ล้านใช้เวลา3-4เดือนปลด4ละสล,ล้าน3 4เดือนปลดหนี้หมดหรอครับแต่เขาทําจริงจังมากนะครับเขาใช้เวลากับธุรกิจเนี่ย 24ชั่วโมงเนี่ยแรกว่าแทบจะทําธุรกิจแบบนี้ติดต่อกันเลย4เดือนพยายามสร้างทีมพยายามสร้างเครือข่ายผู้บริโภคข,ของเขาตอนนี้ผ่านมาประมาณเกือบเกือบ2ปีแล้วเขาก็มีรายได้รวมกันหลักเป็นหลายสิบล้านบาทแล้วแต่ความขยันของแต่ละคนครับเพราะว่าบริษัทอินดีมเราก็สื่อสารตรงๆเราไม่ได้เป็นโฆษณาชวนเชื่อว่าเข้ามาแล้วสมัครปุ๊บจะรวยทันทีั้นธุรกิจเครือข่ายมันก็เป็นอาชีพหนึ่งมันเป็นธุรกิจหนึ่งที่จะต้องทํางาน กินดีม <c oughs> ก็จะมีคำหนึ่งขึ้นมาคืออน l i f e สไ y l e แต่ละคนถนัดแบบไหนทำแบบนั้นแต่เราจะมีวิธีการมีโค้ชสอนมีมีคนมาสอนให้จากคนที่ประสบความสำเร็จมาแล้วในการทำวิธีการต่างๆมานานเหล่านัา้นมาสอนคนนี้ถนัดแบบนี้เราเอาโค้ชคนนี้ไปสอนเพื่อให้เขาใช้วิธีการที่เขาถนัดออกไปทำไรายได้จากการที่เขาเป็น on l i f e สไต l e ของเขาเอง ผมว่าแต่ละบริษัทแต่ละแบรนด์ก็มีเคานเจอร์ที่แตกต่างกันไปซึ่งก็ผมก็ตัดสินใจอยู่ยากเหมือนกันตอนแรกก่อนที่จะก่อตั้งอินดีนะฮะแต่คุณรอตบอกว่าบางคนเขาก็ถสปอตบางคนก็โชว์ไลฟ์สไตล์ที่ไปเมืองนอกอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเคานเจอร์ของอินดีก็คือว่าเขาก็เริ่มต้นจากคนที่เป็นหนี้แล้วเวลาเป็นหนี้มันเป็นทุกข์<ม>พอเป,เป็นทุกข์ก็คือว่าอยากจะหาทางปลดหนี้พเพราะเราพิเศษว่าเราปลดหนี้ได้หรือยัง<ม>เราช่วยคนปลดหนี้ได้กี่คน อันนี้คือหน้าที่ของอินดีมก็คือว่าสเตจที่หนึ่งก็คือว่าช่วยคนปลดหนี้ให้ได้มีชีวิตที่ดีขึ้นให้ได้อย่างที่คุณโอมบอกว่าผู้นําของเราเนี่ยฮะหรือสมาชิกของเราเนี่ยมีคนที่มีรายได้นะฮะพออินดีเปิดมาประมาณเกือบเกือบสปีแล้วมีคนที่เคยได้รับรายได้จากอินดีเนี่ยเกิน20ล้านบาทขึ้นไปเนี่ยมี1คนเกิน10ล้านไปมีอีกหนึ่งคนมีรายได้เกินล้านไปมีประมาณสัก50คนมีรายได้หลักแสนเนี่ยมีประมาณ100คนมีรายได้หลักพันนะฮะมีเป็นหมื่นคน นี่คือสิ่งที่อินดีมทาให้เกิดขึ้นในช่วงเวลา2ปีนี้อันนี้คือแสงสว่างปลายโมงค์ความฝันอีกแล้ว่วาโอ้ฉันจะปลดหนี้ได้แล้วทํำยังไงจะเดินทางไปถึงแสงสว่างตรงนั้นได้มันจะทํำยังไงได้วิธีการทําจริงๆแล้วธุรกิจเครือข่ายมันไม่ยากเลยบางคนเข้ามาแล้วทาทาไม่สาเร็จมันก็แค่ยังไม่สําเร็จเพราะว่าจริงๆแล้วในการทําธุรกิจส่วนตัวหรือจะจะสักเซสจากจากอาชีพใดๆก็ตามมันจะต้องใช้เวลา 3ปี5ปี10ปีบางคนเป็น10ปีเพิ่งจะสําเร็จในอาชีพที่ตัวเองทําแต่ธุรกิจเครือข่ายพอเข้ามาแล้วเขาถูกเขาถูกขายฝันถูกขายความคาดหวังว่าจะสําเร็จในระยะเวลาอันสั้นเขาก็เลยเข้าใจว่า3เดือน6เดือน1ปีจะสําเร็จมันมีคนสําเร็จในระยะเวลาอันสั้นแบบนั้นจริงแต่เขาจะชอบเข้าใจผิดว่าสมัครเข้ามาแล้วไม่ต้องทําอะไรเลยนั้นธุรกิจอินดีมก็เลยบอกว่าจริงๆแล้วใช้เวลากับมันด้วยความเข้าใจเคล็ดลับของธุรกิจเครือข่ายในความเข้าใจผมคือเราต้องเข้าใจธุรกิจ ถ้าเราเข้าใจว่าจริงๆแล้วมันก็เหมือนธุรกิจทั่วไปธุรกิจหนึ่งครับว่ามันต้องใช้เวลากะว่าจะเรียนแค่3เดือนแล้วสาเร็จมีไรายได้มากกว่าหมอมันก็เป็นไปไม่ได้ครับดูเหมือนวีจะพูดแฟกต์ความจริงซะเกวนใหญ่ไม่ได้ขายฝันมากผมว่าความท้าทายและก็สเสน่ห์ของธุรกิจเนี้ยก็คือว่า ROI return of investment ก็คือว่าการลงทุนในแง่ของตัวเงินนะที่ต่ำกว่าธุรกิจอื่นถ้าสมมติธุรกิจเครือข่ายเนี่ยลงทุนเขาลงทุนกัน2,500บาท 1000บาทหรือตอนนี้ไม่ต้องลงทุนแล้วก็มีเงินเข้า,ามาจ่ายแต่ว่ารีเทิร์นที่กลับมาถ้าใส่ความพยายามใส่ความเข้าใจใส่เวลาเข้าไปมีโอกาสจะได้จับเงินหลักพันหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านหลักสิบล้านมีเห็นแล้วเป็นไปได้ก็พูดถึงความเสี่ยงแรกเลยแล้วกันนะความเสี่ยงแรกคือหนึ่งต้องเปิดใจรับธุรกิจนี้ก่อนและสิ่งที่ต้องเจอคือว่ามันมีโอกาสจะเสียเพื่อนหลายธุรกิจที่คนเริ่มทําเครือข่ายแล้วเอาตัวเองไปบอกว่าเฮ้ยฉันทําธุรกิจเครือข่ายนะมาทำกับเราสิ ส่วนใหญ่เพื่อนจะเบินหน้าหนีหมดเลยจริงจะทํำยังไงให้ให้เขาเปิดรับเรามากขึ้นในการที่เราจะพูดถึงธุรกิจเครือข่ายที่เรากําลังจะทํา ถ้าเป็นถ้าเป็นผมนะครับสมมุติว่าถ้าผมต้องไปชวนเพื่อนผมก็คงคุยตรงๆแหละเพราะว่าการเสียเพื่อนผมมองว่ามันเกิดจากการที่เราไม่ได้พูดความจริงกับเขาแต่น,นี้เนี่ยก่อนที่เราจะไปคุยเหมือนเดิมเลยคือเคล็ดลับในการทําธุรกิจเครือข่ายคือมันต้องเข้าใจถ้าเกิดเราเข้าใจในธุรกิจเครือข่ายเราจะสามารถคุยกับเขาได้เช่นสมมติพีพพ่นอ็อตครับผมทําธุรกิจเครือข่ายชื่ออินดีม นะครับมีพี่ก้องเป็นประธานนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยทีนี้เขาก็แบบเฮ้ยเครือข่ายหรอก็จะแบบเริ่มตกใจเริ่มยี้ <นะ S 1> อยากจะวิ่งหนีมออมผมก็จะถามก่อนพี่น็อตครับในความเข้าใจธุรกิจของพี่ไงธุรกิจเครือข่ายข,ของพี่พี่เข้าใจแบบไหนบ้างพี่น็อตก็จะอธิบายมาแต่สี่ห้าข้อผมก็บอกว่าอะไรที่คุยมาทั้งหมดที่มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีหรือเป็นสิ่งที่เขาเข้าใจผิดหรือพี่น็อตเข้าใจผิดอยู่ผมก็บอกว่าอันนี้แสดงว่า เป็นนิยามความเป็นธุรกิจเครือข่ายของพี่น็อตไม่ตรงกับผม<ฮ>เดี๋ยวผมขออนุญาตเล่าความเป็นธุรกิจเครือข่ายของผมให้พี่น็อตฟังก็คืออินดีนเน้นพูดความจริงรไม่ได้มาขายฝันอะไรมากมายแล้วก็อินดีมเริ่มต้นจากดิจิตอลแพลตฟอร์มซึ่งส่วนใหญ่สมาชิกของเราก็คือแนะนํากันในดิจิตอลแพลตฟอร์มซึ่งก็บอกตรงๆอยู่แล้วว่านี่คือธุรกิจอินดีมคุณอยากดูก็ดูถ้าคุณสนใจก็ติดต่อมา ลงทุนเริ่มต้นในอินดินเท่าไรก็เริ่มต้นที่หลักพันครับก็จะประมาณพันหกร้อยเก้าสิบบาทอันนี้ก็แตกต่างกันนะที่อื่นต้องซื้อสินค้าเป็นหมื่นๆถูกปะอันนี้ไม่จำเป็นพันหกร้อยกว่าบาทนี่ได้สินค้าไหมได้ครับได้สินค้าด้วยการผมว่าเอาไอ้บางทีมันตอบปทุกอย่างคือว่า1,600พันหกร้อยบาทบางทีทานข้าวบางทีไปปาร์ตี้บางทีซื้อของให้ตัวเองบางทีมันเยอะกว่านี้แต่นี่หมายความว่าเป็นเงินลงทุนนะฮะสำหรับเริ่มต้นแต่ว่าไม่รวมว่าต้องเอาใจที่ไปใส่ความเข้าใจที่ไปใส่หรือว่่าาาเเวลข้ไปใส คุณอมครับอย่างผมก็ทําสินค้าหลายอย่างนะที่ขายนะผมอยากจะมาร่วมกับอินดี้เอาของผมมาขายกับอินดี้เป็นไปได้ไหมเป็นไปได้เลยครับก็ตอนนี้เราเปิดแพลตฟอร์มอีกตัวหนึ่งขึ้นมาเป็นเว็บไซต์ชื่อถูกดีเป็นภาษาอังกฤษนะครับ,รบซึ่งตัวนี้มันจะเป็นเว็บไซต์ที่เหมือนกับเป็นช้อปปิ้งออนไลน์อีกอันหนึ่งนะครับซึ่งเว็บไซต์ตัวนี้เราจะรวบรวมสินค้าที่อยาก อยากจะมารวมในช้อปปิ้งออนไลน์แต่ไม่สามารถรวมได้อาจจะเป็นร้านอาหารอ,อาจจะเป็นสินค้าโอท็อหรือเป็นสินค้าต่างๆของของคนไทยที่อยากจะไม่รู้จะไปทําตลาดที่ไหนเพราะว่าเรามองว่าสินค้าของคนไทยดีเยอะแยะมากมายแต่ว่าอาจจะไม่ได้รับการสนับสนุนหรือไม่ได้รับการทําตลาดที่ถูกต้องแล้วเรามีลูกค้ารองรับอยู่แล้วประมาณ7 0,000กว่าคนเราสามารถเชิญชวนเข้ามาได้เต็มที่เลยครับเร,เรารับแบบอลิมิตเลยความรู้สึกเหมือนอินดีมเป็นร้านค้าออนไลน์มากกว่าที่รวมสินค้าหลากหลายนะ แต่คนที่เป็นสมาชิกได้ประโยชน์จากมันในการ,รใช้จ่ายตรงนี้สุดท้ายแล้วครับก็เชื่อว่าหลายๆคนที่ดูเทปนี้จนจบน,น,นะอาจจะยังไม่เปิดใจในการรับธุรกิจเครือข่ายอาจจะฟังไว้ชั่งใจอยู่หรือยังไม่ตัดสินใจเลยจะพูดให้เขาเหล่านั้นมั่นใจในธุรกิจเครือข่ายว่าเขาจะไม่โดนหลอกและเขาสามารถที่จะมีรายได้เสริมจากธุรกิจเครือข่ายอย่างไรได้บ้างครับผมเห็นคนหลายคนหลากหลายอาชีพที่ประสบความสาเร็จในธุรกิจเครือข่ายเขาเริ่มต้นจากการที่ไม่ชอบ แต่เขาไปชอบที่ผลลัพธ์วันนี้ตัวเราอาจจะทำธุรกิจส่วนตัวเราอาจจะทำทุกงานประจำหรือทำอาชีพต่างๆเราอาจจะไม่ชอบอาชีพนั้นแต่เราชอบผลลัพธ์เพราะเราได้รับเงินเดือนเราได้รับกำไรเราได้รับค่าคอมมิชชั่นต่างๆเหมือนกันครับธุรกิจเครือข่ายมันก็เป็นแค่ธุรกิจธุรกิจหนึ่งที่มันมีผลลัพธ์นะแล้วมันมีความสำเร็จชัดเจนที่ให้เห็นมันมีบริษัทที่ดีแล้วมันก็มีบริษัทที่ไม่ดีเพราะนั้นแล้วก็อยากให้ทุกคนเข้ามาลองแค่ศึกษา เพื่อดูว่าผลลัพธ์ที่ธุรกิจเครือข่ายเนี่ยเขาให้เนี่ยตอบโจทย์ชีวิตเราไหมถ้าผลลัพธ์ใช่ก็เข้ามาศึกษายังไม่ต้องลองก็ได้แค่นั้นเองครับสุดท้ายก็เปิดใจลองศึกษากับมันแล้วคุณก็เลือกอเองว่าธุรกิจไหนเหมาะกับคุณบริษัทไหนเหมาะกับคุณบริษัทไหนตรงจริตกับคุณบริษัทไหนจริงใจกับคุณแค่ไหน แค่เปิดใจลองลองรับมันสักนิดหนึ่งนะครับผมหลายคนอาจจะกังวลใจหลายคนอาจจะไม่สบายใจว่าทําไมพวกเราถึงมาทําธุรกิจเครือข่ายทำามธุรกิจ MLM ทำาธุรกิจเน็ตเวิร์กมาเก็ตติ้งพวกเราไม่ได้ทําแค่นี้เราทําอินดีมเพราะเราเชื่อว่าเราจะไปไกลกว่านี้เราจะเป็นแพตฟอมสำหรับคนไทยเราจะเป็นแพตฟอรมสำหรับคนที่ต้องการที่จะมีรายได้เสริมรายได้พิเศษและคนที่ต้องการที่จะเปิดโอกาสให้กับชีวิตครับนี่คือสิ่งที่พวกเราจะทำกับอินดีมครับเพราะเราเชื่อว่า ทุกอาชีพล้วนมีคุณค่าในตัวเองจงภูมิใจในทุกหยาดเหงื่อที่ทำเพื่อคนข้างหลังจงภูมิใจหากธุรกิจนั้นสามารถเลี้ยงปากเลี้ยงท้องครอบครัวได้เราหวังว่าอายุนยร้อยล้านอีพพิเศษนี้จะเปลี่ยนมุมมองของคุณที่มีต่อธุรกิจเครือข่ายด้วยใจที่เปิดกว้างมากขึ้นเพราะโอกาสมีอยู่ทุกที่ขอเพียงคุณมองเห็นและรู้จักที่จะควาคว้ามันอายุน้อยร้อยล้านเดอะสเปเชียความฝัน ไม่สามารถเป็นจริงได้ด้วยเวทมนต์ต้องเสียเงื่อมุ่มัม่นและทำงานอย่างหนักตั้งหากโคลินพาวเวล